ชมเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะครับ ไปชมด้านหน้าก่อนนะครับ ชมด้านหน้าแล้วก็ไปชมด้านหลังครับ ชมด้านหลังก็ ดูตำหนิครับในตัวเส้นศาสตร์นะครับ ตรงข้าง ด้านข้างนะครับ ข้างเหรียญนะครับ มีเส้นแตกแล้วก็จะมีตรงไหล่นะครับ มีเส้นเป็นขีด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 อยู่นะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อดูเส้นผมดูตานะครับ ดูตาคมคมชัดนะครับ ดูเส้นแตกตรงข้างแขนขวานะครับ แล้วก็มีจุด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 เต็มนะครับ ดูฟอนต์อักขระครับ ตัวหนังสือครับ เป็นจุดจุดเป็นเม็ดๆนะครับ เส้นข้างแขนซ้ายหลวงพ่อครับ ดูมือนะครับ มือมีความคมชัดนะครับ ชัดเจน มีเส้นสายฝนสาดนะครับ ดูตรงใต้แขนหนุมานนะครับ รอยปั๊มชัดเจนครับ ดูธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาติตรงรอยปั๊มนะครับ เห็นเห็นมองเห็นเลยนะครับ ถ่ายให้ดูชัดๆแล้วนะครับ ดูดูเส้นสาดตามพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มทั่วเหรียญนะครับ นี่คือธรรมชาติของเหรียญนะครับ เหรียญพวกนี้เหรียญเหรียญแท้ครับ อันนี้ไม่ได้ดูขอบครับ ขอบติดกรอบนะครับ ไม่ได้ดูนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาติตามพื้นเหรียญครับ อ่านี่ลักษณะของเหรียญแท้ครับ อ่า การดูตำหนิมีโอกาสผิดพลาดได้ครับ ถ้าดูแบบนี้โอกาสผิดพลาดจะ